อาเจริญพรญาติโยมทุกท่านที่มาทำบุญ เนื่องในโอกาสของวันตรุษ วันที่สามแล้วนะวันนี้เป็นวันสุดท้าย ที่วัดไชนาวาส ทำบุญ เนื่องในโอกาสวันตรุษ ท่านทั้งหลาย ได้กระทำอยู่นี้นะก็เป็นความเข้าใจ ได้ทำเนี่ยเราทำแล้ว ด้วยความเต็มใจ ด้วยความตั้งใจ ที่เป็นการกระทำของบุคคล คราวนี้ถ้าจะจะกล่าวถึงการกระทำโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ต้องเริ่มด้วยฉันทะ คราวนี้ฉันทะนี่ในความหมายก็คือว่า มีความตั้งใจมีความเต็มใจในการ ในการที่จะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยความมุ่งมั่น แล้วก็มีวิริยะความเพียรในการทำให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เราอาจจะมองดูพื้นฐาน ว่าการทำบุญนี้ไม่ต้องใช้ความเพียรอะไร แต่จริงๆแล้วมันเป็นองค์รวมที่ ที่เกิดจาก เราทำจนเกิดความคุ้นเคยนะ แต่ถ้าคนไม่เคยเนี่ย เขาจะ รู้สึกว่ามันมีขั้นตอนมี อะไรต่างๆที่ เขาไม่คุ้นเคย คราวนี้สิ่งที่ท่านทั้งหลายได้ทำจนคุ้นเคยแล้วในทางกุศลเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ หล่อหลอมจิตใจให้อยู่ในฝ่ายกุศล ถือว่าท่านทั้งหลายได้ทำสิ่งที่เหมาะสมแล้วกับตนเอง เพราะว่าเงื่อนไขของคนที่จะมาทำบุญได้เนี่ย ไม่ใช่ง่ายทุกคนใช่ไหม บางคนต้องไปทำงานบางคนต้องขายของบางคน ไม่มีโอกาสมา แต่เราเนี่ยถือว่าเป็นผู้ปลดภาระ เป็นผู้ปลดภาระแล้วก็สามารถที่จะ มาสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเอง เป็นผู้มีบุญ ในลักษณะของท่านทั้งหลายเนี่ยถ้าเปรียบเทียบแล้วก็คือเทวดานั่นเอง ความสูงส่งอยู่ภายใน เราจะทำความเข้าใจ ก้าวมาจากสังคมที่เหมือนกระแสน้ำที่ไหล ผงเศษขยะ มีความขุ่นข้นมีตัวสัตว์ต่างๆอันนี้เป็นลักษณะของโดยทั่วไปของสังคม สังคมก็เจือไปด้วยสิ่งที่ มีความหลากหลายแบบนั้น ตอนนี้โอกาสที่เราจะทำให้ ตัวเราเนี่ยอยู่ในส่วนที่ดีได้เนี่ย ก็ต้องปลีกออกมา เช่นเดียวกับการไขน้ำเข้ามาในสถานที่ของตนเอง หรือว่าเราตักน้ำมาในภาชนะ หนึ่งที่ใหญ่พอสมควร คือโดยธรรมชาติแล้วถ้าเราไขน้ำมาแล้วก็ หรือว่าเราตักน้ำ น้ำนั้นจะต้องนิ่งอยู่แล้วแต่ต้องอาศัยเวลา แล้วก็ตกตะกอนนอนก้น คราวนี้หน้าที่ของของเราเนี่ย ก็คือทำอย่างไรให้ตะกอนนั้นหมดไป จากส่วนของน้ำนั้น นั่นก็คือ ทำอย่างไรให้ ศีลของเราครบ ทำอย่างไรให้ สมาธิได้บังเกิดขึ้นกับตนเอง ภายในก้นบึ้งของจิตใจของเราเนี่ยมันประชุมไปด้วย สิ่งที่เราได้เห็นได้พบ ได้เจอมันมีทั้งกุศลแล้วก็อกุศล เขาเปรียบเทียบเหมือนตัวปลา ตัวปลานั้นมันก็อยู่ในน้ำนั่นแหละ ตะกอนมันก็อยู่ตรงนั้นตะกอนแม้กระทั่งมัน สงบแล้วนะ นอนก้นแล้ว แต่ถ้าปลาขยับเมื่อไหร่เนี่ยตะกอนมันก็จะฟุ้งขึ้นมาอีก คราวนี้หน้าที่ของเราก็คือทำยังไงให้เอาปลานั้นออก ปลานั้นก็เปรียบได้เหมือนกิเลส ความทะยานอยากความโลภความโกรธความหลงของเรานั่นแหละทำไงให้ ค่อยๆเบาบางลงไปคราวนี้วิธีการจะทำให้ ให้เบาบางไปได้เนี่ยมันต้อง มีสติ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงเน้นเรื่องสติ การมีสติ ใน อิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนมีสติ มีสติในอิริยาบถย่อย จะทำอะไรเนี่ย ก็ต้องมีสติ ถ้าเราขาดสติแล้วคนอื่นก็สังเกตได้ หรือว่าคนที่มีสติกับคนไม่มีสติเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันเยอะ คราวนี้การสังเกตของบุคคลเนี่ย มันก็เป็นอุทาหรณ์แค่นั้นแต่เราต้องมองดูตัวเรา ทำยังไงให้ตัวเราเนี่ยได้พัฒนาทางด้านจิตใจ แล้วก็ต้องที่สำคัญต้องประกอบด้วยความเมตตา ในศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้ชูเรื่องเมตตานะ ไม่ได้ไปพร้อมกับเรือปืนที่ไปยึดแผ่นดิน ไปแย่งยึดแผ่นดินโกยทรัพยากรของชาติอื่นแล้วก็ เอานักบวชออกไปแจก เอาไปทำความเมตตาทีหลัง พุทธเราไปด้วยความเมตตาล้วนๆใช่ไหม อันนี้ก็เป็น ธรรมชาติของศาสนาพุทธ ดังนั้นเนี่ยความเมตตาต้องมีอยู่ในใจของเราทุกคน เมตตาเมตตาเมตตา แม้กระทั่งเราเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ส่งจิตเมตตาไปให้ได้ แล้วความขัดเคืองใจ พยายามระงับ ความเปรียบเทียบ ความเย้ยหยัน อันนี้ก็ต้อง พยายามสงบระงับภายในซึ่งมันเป็นการยากแต่เราต้องพยายามทำ เรามักจะเปรียบเทียบคนนั้นคนนี้ ตอนนี้พอมาย้อนดูแล้วมันก็ไม่ดีนะ มันไม่ใช่ความเมตตาอย่างนั้นเราต้อง เสริมความเมตตาเข้าไป ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ย ให้เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบหลายๆอย่างพร้อมๆกัน ก็ กล่าวมาเพื่อ ให้เราทั้งหลายได้ยินได้ฟัง แล้วก็พิจารณาไตร่ตรองแล้วก็นำไปใช้ในชีวิต สำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านที่มาร่วมกันทำบุญ ก็ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นกับทุกท่านก็ขอเจริญพร